ไกด์เพลง ตำนานของพ่อ พ่อคือเสาหลักของลูกทุกคน เป็นเพราะความจน พ่อสู้ทนไม่เคยบ่นท้อ แม้นพ่อจะเหนื่อย เพียงใดก็ไม่คอยรอ ทนสู้กับงานให้พอ เพื่อยามลูกขอมีให้เสมอ พ่อเจองานหนักก็ไม่หวั่นกลัว ทำเพื่อครอบครัว ถึงเหงื่อท่วมตัวก็ไม่เคยบ่น พ่อทนสู้ไหว กำลังใจคือลูกทุกคน เหน็ดเหนื่อยจากงานไม่สน พ่อสู้ทนเพราะเงินตัวเดียว เก็บเกี่ยว เก็บออมแบ่งกินแบ่งใช้ เพื่อในยามลูกขอวันใด พ่อมีให้ไม่เคยคิดบ่น ถึงจนไม่หวั่น ขยันเพื่อลูกทุกคน ถึงจะยากดีมีจน พ่อไม่สนคำคนนินทา พ่อคือผู้กล้าที่พาลูกเดิน ทนสู้เผชิญ หยาดเหงื่อแลกเงิน ทำได้ทุกอย่าง เพราะคำว่าพ่อ ยิ่งใหญ่หาไหนเปรียบปราน เพื่อลูกในยามต้องการ นี่แหละตำนานของคำว่าพ่อ เก็บเกี่ยว เก็บออมแบ่งกินแบ่งใช้ เพื่อในยามลูกขอวันใด พ่อมีให้ไม่เคยคิดบ่น ถึงจนไม่หวั่น ขยันเพื่อลูกทุกคน ถึงจะยากดีมีจน พ่อไม่สนคำคนนินทา พ่อคือผู้กล้าที่พาลูกเดิน ทนสู้เผชิญ หยาดเหงื่อแลกเงิน ทำได้ทุกอย่าง เพราะคำว่าพ่อ ยิ่งใหญ่หาไหนเปรียบปราน เพื่อลูกในยามต้องการ นี่แหละตำนานของคำว่าพ่อ